ค่ะก็วันนี้เป็น ซีนที่พวกเรามาถ่ายริมทะเลกันค่ะก็จะเป็นภาพบรรยากาศสวยๆเดินเล่นริมทะเลแล้วก็อีกมุมหนึ่งก็จะมีพัดซึ่งมาจัดเล่นก็เดินมาเจอ
ค่ะ
พี่ชายกับน้องสาวเล่นกันอยู่อะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ก็บรรยากาศริมทะเลอันนี้นะครับ จะเป็นหน้าหาดของสตูดิโอของผมในเรื่องนะครับ ครับมันเป็นความรักที่ ระหว่างพี่ชายกับน้องสาว แต่ว่าเป็นต่างสายเลือดนะครับ เป็นความผูกพัน แล้วก็มีผู้ชายอีกหนึ่งคน ก็คือพี่ปั้นจันเนี่ยครับ คือในเรื่องเป็นเพื่อนสนิทกับผมครับ เขาก็ชอบผู้หญิงคนเดียวกันครับ
ต้องเล่นเป็นพี่ออมตอนเด็ก
ยากไหมคะหนูมาเล่นเป็นพี่ออมตอนเด็ก
<laughs>
ไม่ยากค่ะ
เขาว่าเราหน้าเหมือนพี่ติ๊กอะรู้สึกไงอะ
เหมือนไหมพี่ติ๊กถอดแว่นติ๊ก
อ่ะ
อ่ะลองดูสิ
เขาว่าเรายิ้มแล้วหน้าเหมือนพี่ติ๊ก
เออเรารู้สึกไงอะรู้สึกไงว่าเราหล่อเหมือนพี่ติ๊ก
รู้สึกไง
ดีใจครับ
แต่ผมอยากหล่อเหมือนน้องเขามากกว่าครับ
โอ้โห
ถ้าถามในช่วงแรกๆเนี่ยครับก็ถือว่ากดดันนะครับสำหรับงานแสดงนะ เพราะว่า ผมเชื่อว่าใครหลายๆคนเนี่ยครับได้มีโอกาสดูใน version เกาหลีมาแล้ว แล้วก็ในเรื่องนั้นคือเขาทำดีอยู่แล้วนะครับ ทั้งในเรื่องของลีลาการแสดง production ต่างๆ แล้วก็รวมถึงเรื่องราว แล้วก็พอมาเรื่องนี้เนี่ยครับ ตอนแรกผมก็คิดว่าเราจะทำยังไงให้ดีกว่าเขาอย่าว่าแต่ดีกว่าเขาทำยังไงให้เท่าเขาดีกว่า ครับ
<laughs>
แต่ได้มีโอกาสมาคุยกับ The Director เนี่ยครับเขาก็บอกว่า มันจะคนละอย่าง มันจะเป็นแบบไทยๆนะครับ เพียงแต่ว่าเรื่องราวแค่เป็นแบบเรื่องราวแบบนั้น ก็เลยทำให้เราเข้าใจแล้วก็สบายใจมากขึ้น เพราะว่า ก็เลย ทิ้งอันนั้นไปก่อนเลย อย่าเอาไปเปรียบเทียบ แล้วก็เล่นในมุมของเราครับ รักนี้ชั่วนิจนิรันดร์ครับติดตามชมนะครับ เร็วๆนี้ครับ เร็วๆนี้ ทางช่อง True Asian ครับ ครับผม
บทบาท character ที่รับนี้หนักใจอะไรอย่างงี้บ้างไหมคะพี่ติ๊ก
ช่วงถ้าถามณตอนนี้ก็คงจะบอกว่า ไม่ค่อยหนักใจแล้วนะครับ แต่ถ้าถามในช่วงแรกๆก็คงบอกว่าหนักใจมากครับ ยากนะ ยาก ในเรื่องของความสัมพันธ์ของพี่น้องที่เรารู้สึกมีความผูกพันวันหนึ่ง ไม่ได้เจอกัน แล้วก็กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วก็รู้ว่า เราเป็นพี่น้องที่ ไม่ใช่สายเลือดเดียวกันนะครับ คือเนื่องจากความผูกพันมันเกิดความรักอย่างแน่นอน แต่ความรักในที่นี้เนี่ยมันไม่ใช่ความรักที่ ที่เกี่ยวกับเรื่องเซ็กส์แต่ว่าเป็นความรักของเรื่องความผูกพัน ความที่เรารู้สึกว่า ผู้หญิงคือคนนี้คือของของเรา อือฮึแล้วก็มันคือความผูกพันที่ ไม่ได้เจอกันและณวันนี้มาเจอกันเนี่ยครับเราไม่มีทางที่จะให้ผู้หญิงคนนี้ จากไปไหนอีกเป็นอันขาด
น้องออมมี่รับบทเป็นใครอะไรไงบ้างคะ character
ค่ะรับบทเป็นพิชาค่ะพิชาก็จะเป็นแบบ ผู้หญิงที่ถูกเหมือนโชคชะตาเล่นตลกมากเกิดมาในครอบครัวที่ดีแต่ว่าพอ อายุ14อะไรเงี้ยก็เพิ่งมารู้ความจริงว่าตัวเองเนี่ยจริงๆเป็นลูกของอีกบ้านหนึ่งที่มีฐานะยากจนกว่าแล้วก็ชีวิตก็พลิกผันต้องมาใช้ชีวิตอยู่ในอีกแบบหนึ่งแล้วก็ต้องเหมือนพลัดพรากจากพี่ชายที่ตัวเองรู้สึกผูกพันมากตั้งแต่เด็กๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าความผูกพันความคิดถึงอะไรเงี้ยมันก็พัฒนาไปเรื่อยเมื่อโตขึ้นก็กลายเป็นความรักในอีกรูปแบบหนึ่งขึ้นมามันก็คล้ายๆกับเป็นโศกนาฏกรรมความรักที่มันเป็นไปไม่ได้ระหว่างพี่ชายกับน้องสาวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นครั้งแรก
สำหรับเรื่องนี้เปิ้ลจะรับบทเป็นพัดนะครับผมพัดนี่เป็นเด็กหนุ่มนะฮะเรียนจบนอกมาเป็นเพื่อนสนิทกับพาทินที่รับบทโดยพี่ติ๊กนะฮะแล้วก็ มาพบรักกับพี่ชา เพราะว่าพี่ชาเนี่ยเขามาเป็น เหมือนเป็น maid ในรีสอร์ทของเรา คือเรารวยมากนะฮะแล้วก็เป็นเด็กที่เอาแต่เป็นคนที่เอาแต่ใจตัวเอง ปากไม่ตรงกับใจ แล้วก็เป็นคนที่ไม่แคร์ใครนอกคือภายนอกเนี่ยดูว่าไม่แคร์ใครนอกจากตัวเองเพราะว่าเขามีปมเพราะว่าพ่อแม่เนี่ยแบบว่าเหมือนเขาขาดความอบอุ่นตั้งแต่เด็กครับ ก็ยากครับ ยากตรงที่ว่าต้องเป็นคนรวยมากๆ ด้วย เพราะว่าเราไม่ได้รวยมากๆชีวิตจริง แต่ถามเรื่อง character ของพัดที่เป็นอารมณ์ร้อนหรือว่า เอาแต่ใจตัวเองมันก็มีส่วนคล้ายเราอยู่บ้างนะฮะ
เป็นไงบ้างคะกับซีรีส์
ก็ มันก็แปลกดีฮะพออยู่ใน สวมบทบาทของโปรดิวเซอร์มันก็ยากอีกแบบหนึ่งอะ
ซีรีส์เรื่องนี้อยู่ในกระแสมากแล้วกังวลกับกระแสตอบรับบ้างไหมคะพอฉายออกไปแล้วว่ามันจะเป็นยังไง
ครับ ไอ้ความกังวลผมว่ามันก็ปกติเราก็มีความกังวลของเราเพราะว่า เราทำงานออกมาให้ดีที่สุดแต่ในเวลาเดียวกันเราก็ อยากให้คนชอบเหมือนกันอยากให้คนดูแล้วชอบแต่ผมก็ยอมรับว่าเรื่องนี้คือ ออกไปเนี่ย มันจะไม่เหมือนกับที่เคยดูกันมาก่อนอะไรเงี้ยก็เป็น ผมว่ายอมรับมันก็คือดาบสองคมเหมือนกัน
ตอนนี้ถ่ายไปกี่เปอร์เซ็นต์
50-60ฮะเดี๋ยวสิ้นเดือนนี้ก็หมดคิวของพี่ติ๊กแล้วก็คงมีถ่ายต่ออีกอาทิตย์2อาทิตย์แล้วก็น่าจะปิดกล้อง กำลังดูวันฉายกันอยู่ว่าน่าจะช่วง วีคแรกของพฤษภาอะไรเงี้ยหรือไม่ก็วีค2มันแล้วแต่ว่า ผมจะคุม <laughs> งานให้เสร็จทันเวลาหรือเปล่าอะไรเงี้ย อันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่ไม่คุ้นว่ะก็ต้องมีแบบมี deadline มีนู่นมีนั่นอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ ฝากติดตามซีรีส์รักนี้ชั่วนิรันดร์นะคะ ทาง truelife.com ค่ะ
และติดตามข่าวคราวต่างๆนะครับของเรื่องรักนี้ชั่วนิรันดร์ได้ทาง truelife.com ครับ แน่นอน <laughs>